วันนี้จะมี เทคนิค เจ๋งๆนะครับในการเปลี่ยนกรรมตัวเองในเปลี่ยนพูดง่ายๆคือเปลี่ยนอนาคตตัวเองเพราะว่าคุณต้องเข้าใจนะว่า 95% นี่เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ 95% ของที่คุณทำตอนนี้มนุษย์ส่วนใหญ่นะ เป็นการโปรแกรมจากอดีตทั้งนั้นนี่เป็นเหตุผลที่เขาจะเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนไม่ได้สักทีเพราะว่า 95% ทำโดยอัตโนมัติแปลว่าอะไรสิ่งที่มันคืออัตโนมัติมันคืออะไรมันคือนิสัยนะครับเพราะฉะนั้น2วิธีของเรานะครับอันแรกเลยก็คือว่า ตั้งจิตไว้ก่อนเลยตั้งใจไว้ก่อนเขียนบอกว่าสิ่งที่ฉันต้องการเปลี่ยนมันคืออะไรคุณจะต้องชัดเจนกับตัวเองความชัดเจนมันคือพลังเพราะฉะนั้นอันแรกคือ ความชัดเจนนะครับความชัดเจนแล้วคุณต้องเขียนไว้เลยว่าฉันต้องการน้ำหนักที่65กิโลแล้วฉันจะเป็นคนหุ่นดีไม่ใช่65กิโลหรือว่าถ้าผู้ชายนะผู้ชาย ไม่ใช่หุ่นดีแต่หุ่นดีแบบไหนหุ่นดีแบบมีซิกแพคหรือเปล่าหุ่นดีแบบมีกล้ามหรือเปล่าแบบผมก็ตั้งเป้ากับตัวเองเหมือนอย่างนั้นเหมือนกันนะครับจนเปลี่ยนตัวเองได้คือมีช่วงหนึ่งที่เปลี่ยนตัวเองไม่ได้เลยคือตอนนั้นน้ำหนัก68แล้วก็ขึ้นก็เหลือเป็น70นะครับผมก็ตั้งเป้าว่า65กิโลจะต้องหุ่นดีจะต้องมีซิกแพคจะต้องมีกล้ามจะต้องแบบ แล้วก็ตั้งเป้า จนชัดเจนจนตอนนี้เป็นแบบนั้นแล้วนะครับหุ่นดีขึ้นแล้วก็ น้ำหนักลดลงจนเหลือ62กิโลแล้วก็ รู้สึกดีกับตัวเองรู้สึกสุขภาพดีมากเพราะฉะนั้นตั้งเป้าอย่างชัดเจนนั่นคือข้อ1นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนะเสียสมาธิ เป็นไงบ้างเมื่อกี้นี้
ท่าทางนานนะคะ
อะไรนะ
ท่าทางจะนาน
เหรอ
สองขวด
ก็บอกเขานะ excuse me
เนี่ยเขาเงียบละ
อาจารย์ต่อ
ต่อเลยเร็ว
ไม่งั้นไม่น่าจบ
อีกนิดเดียวก็จะจบแล้วนี่
เหรอ มันไม่ได้ เมื่อกี้นี้ลงแคตตาล็อกไปยัง แคตตาล็อกลงเลยนะ ตามตรงอินเทอร์เน็ตเลย Excel เลยเขียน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 เลย พี่จะได้ สบายใจ ไม่รู้มีคลิปตกหล่นบ้างเปล่าที่อัดไปแล้วไม่ได้ใช้แล้วอันนี้ไปใส่ร้อยรอนะสองอันนี้ สองอันละหลังสุดอ่ะ เคยต่อเลย ข้อ2นะครับ ก็คือการสะกดจิตตัวเอง สะกดจิตตัวเองทำยังไง สะกดจิตตัวเองก็มี2วิธี อันแรก การสะกดจิตตัวเองเนี่ยคุณทำเองได้ หมายความว่าวิธีการสะกดจิตเนี่ยเวลาสะกดจิตเนี่ยคุณจะต้องอยู่ในคลื่นสมองที่เรียกว่า theta theta สะกด THETA นะครับคลื่นสมอง theta ก็คือตอนที่คุณกำลัง เคลิ้มเคลิ้มจะมีอยู่แค่ 2 ช่วงในหนึ่งวัน ที่คุณกำลังเคลิ้มเคลิ้มที่กำลังใกล้จะนอนอ่ะใกล้จะนอนจะหลับอ่ะตอนช่วงที่คุณหลับมันจะเป็นช่วงสมองที่แบบว่าคลื่นสมองที่ต่ำสุดก็คือเดลต้านะครับ แต่ว่าก่อนช่วงเคลิ้มเนี่ย จะเรียกว่าเทต้า มันจะมี 2 ช่วงคือตอนก่อนนอน กับก่อนตอนเพิ่งตื่น นะตอนก่อนนอนที่คุณกำลังเงี้ย เริ่มจะหลับแล้ว หรือว่าตอนเพิ่งตื่นคือตื่นขึ้นมาเพิ่งตื่นแล้วก็ รู้สึกกำลังงัวเงียอยู่กำลังสบายนอนสบายอยู่ช่วงนั้นแหละครับ ผมมีเทคนิคคือมี เป้าหมายของตัวเองติดไว้ที่ข้างๆเลย เขียนเป็นตัวเขียนไม่ใช่ไว้ในโทรศัพท์นะไม่แต่ว่าเป็นกระดาษ ที่เหมาะมือแล้วเขียนไว้เลยชัดเจน เพื่อที่ฉันจะได้สะกดจิตตัวเองตอนตื่นขึ้นมา หรือว่าก็ใช้เป็น audio ก็ได้ครับพวกที่ ผมก็มีทำพวก audio แบบเป็น self talk ก็คือพูดกับตัวเองตอนเช้า หรือไม่คุณก็ทำเองก็ได้นะครับ ก็เอา เป้าหมายของคุณเนี่ยเขียนให้เป็น แนวของ positive self talk นะครับ คือการ self talk ที่เป็นบวก จริง ๆ เรื่องนี้ผมเคยสอนไปใน audio book ชื่อว่าเปลี่ยนวาจาเป็นประกาศสิทธิ์สอน detail รายละเอียดทุกอย่าง ไปลองเรียนคอร์สนั้นดูก็ได้นะครับ เพราะว่ามีเทคนิคเยอะแยะเกี่ยวกับการที่จะสร้าง self talk ที่ work พูดง่ายๆคือโปรแกรมจิตตัวเองใหม่ แล้วก็ มีอีกวิธีหนึ่งนะครับในการที่จะโปรแกรมจิตตัวเองใหม่ ก็คือว่าพูดกับตัวเองตลอดเวลา พูดกับตัวเองตลอดเวลา ไม่ใช่ถึงกับหนักตลอด ตลอดแบบว่า 24 ชั่วโมงนะครับ เพียงแต่ว่านึกได้พูด คือการจะเปลี่ยนนิสัยอะไรคุณก็รู้ว่าเปลี่ยนนิสัยยากมากเลยมนุษย์เนี่ยจะเปลี่ยนนิสัยอะไรทีนี่คือมันฝังมาตั้งแต่เด็กแล้ว เพราะฉะนั้นการที่เราจะเปลี่ยนอนาคตตัวเอง เปลี่ยนให้เรานี่เป็นคนอีกแบบหนึ่งคนที่จากคนอ้วนเป็นคนหุ่นดี แล้วหุ่นดีอย่างนั้นไม่ใช่โยโย่นะหุ่นดีอย่างนั้นตลอด หรือว่าเปลี่ยนจากคนที่เป็นคนที่ขี้อาย เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองเนี่ยคุณจะเปลี่ยนนิสัยเนี่ยมันเปลี่ยนยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง พูดกับตัวเองเสมอในแนวที่เราต้องการไป ใช้คำพูดสร้างอนาคต นะครับ สิ่งนี้มันใช้เวลา control แต่สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือว่า train จิตตัวเอง แล้วก็ train คำพูดตัวเอง แล้วก็ใน ลองทำผลิต audio เองก็ได้นะครับ คุณอัดเสียงตัวเองแล้วก็พูดไปในแนวทางเอาเป้าหมายที่คุณต้องการ มาใส่ใน audio tape นั้น แล้วก็ฟังทุกวันตอนเช้า ก่อนตื่นนอนและตอนกลางคืน หรือไม่ก็ ฟัง audio ของผมนะครับ เปลี่ยนวาจาเป็นประกาศสิทธิ์ ผมบัณฑิต อึ้งรังสีเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ